กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในประเทศจีน มีขุนนางนามว่าซือตุย ชาวบ้านต่างเล่าขานว่าเขาเป็นผู้รักความถูกต้องทำความดีเพื่อชาวบ้านและชอบช่วยเหลือผู้คนด้านกฎหมาย คดีไหนดังคดีไหนชาวเมืองสนใจ คดีนั้นต้องมีซือตุยอยู่หน้าป้ายประกาศในเมือง จนซือตุยร่ำรวย วันหนึ่งอาสงเจอคนใกล้ชิดคดโกงทำให้เขาเกือบหมดตัวอาสงเลยไปขอความช่วยเหลือจากซือตุย ถ้าลืออยากปรึกษาอ้วก็ต้องเขียนจดหมายมาค่าคิดค่าอ่านแผ่นละห้าสิบตำลึง แม้อาสงจะขัดสนแต่เพราะเดือดร้อนเลยจ่ายเงินไป คดีของลือมันยากมากต้องเข้ามาคุยกับอ้วที่สำนักงานค่าเข้ามาสำนักงาน หนึ่งพัน ตำลึงอาสงก็จ่ายไปเพราะต้องการความช่วยเหลือ ถ้าลืออยากชนะคดีในศาลลือต้องจ่ายค่าประกาศข่าวอ้วจะเป็นคนประกาศเองคิดค่าประกาศ ห้าพัน ตำลึงทอง แล้วทำไมท่านต้องคิดเงินตรงนี้ด้วยล่ะเอ้าก็ถ้าเกิดว่าอ้วโดนฟ้องเพราะว่าช่วยคดีของลืออ้วก็จะได้มีเงินไปสู้คดีตัวเองยังไงล่ะถามโง่โง่ อาสงเครียดมากลำพังถูกโกงก็หมดตัวแล้วยังต้องมาจ่ายค่าประกาศข่าวอีกสุดท้ายอาสงก็ตัดสินใจขายบ้านขายเกวียนและกู้เงินจำนวนมากแล้วจ่ายซือตุย สองปีผ่านไปไม่มีอะไรคืบหน้าอาจจะเป็นเพราะคดีของอาสงไม่ดังเลยไม่ได้รับการเหลียวแลจากซือตุยซือตุยยังคงมีหน้ามีตากับคดีดังอื่นๆอีกต่อไปพออาสงสอบถามซือตุยมากๆเข้าด้วยความโมโหซือตุยเลยตะโกนบอกว่า ลือมันน่ารำคาญไม่ไว้ใจอัวอัวขอถอนตัวลือจะไปไหนก็ไปอัวไม่คืนเงินให้ด้วยนะโว้ยมันเป็นค่าเหนื่อยตลอดสองปีของอัว อ้อยเข้าปากช้างแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อัวก็ต้องกินต้องใช้นะโว้ยแค่ความดีมันทำให้ข้ามีเครื่องใช้หรูหราหรือไงคิดสิคิด ข้าเหนื่อยอะไรท่านสองปีที่ผ่านมาท่านแทบไม่ได้ทำอะไรเลยซือตุยไม่ฟังแถมยังโกรธมากและให้ลูกน้องขับไล่อาซงให้ออกจากสำนักงานไป
ฉันกล้าไหมอีควาย ออกไปสัตว์
นอกจากจะถูกคดโกงแล้วอาซงรู้สึกเหมือนถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบจากความเดือดร้อนสุดท้ายอาซงก็ไปพึ่งคนอื่นที่เขาคิดเงินในราคาไม่แพงและชนะคดีในที่สุด และนั่นกลายเป็นบทเรียนให้อาซงรู้ว่าอย่าขอความช่วยเหลือจากใครง่ายๆโดยเฉพาะจากคนที่ทำเพื่อเติมเต็มเงินในกระเป๋าสตางค์ของตัวเองและไม่สนใจว่าชีวิตคนอื่นจะทุกข์ร้อนขนาดไหนชีวิตมนุษย์ย่อมมีคนดีและไม่ดีเข้ามาเสมอถ้าไม่อยากทุกข์ทรมานเราอาจจะป้องกันคนไม่ดีเข้ามาหาในชีวิตเราไม่ได้แต่จงเลือกอย่าเอาชีวิตเราเข้าไปหาคนไม่ดีเสียเองเพราะมันไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเสียใจนั่นเอง ทำงานหาเงินแทบตายสุดท้ายเสียให้คนที่ไม่คู่ควรอาซงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังยันชั่วลูกชั่วหลาน Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ